สวัสดีค่ะกับ JJ Channel ค่ะ ตอนนี้ JJ ก็พาเพื่อนๆมาถึงวัดไทยสันนิติวาสนอร์เวย์นะคะ JJ พาเพื่อนๆไปดูตลาดนัดนะคะ ด้านหลังค่ะเห็นไหมคะ มีตลาดนัดคนไทยขายด้วย ตาม JJ มาเลยจ้า ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ลูกชิ้น อันนี้ยำแหนมเหรอ
จ้า
ไข่หงส์อันนี้เงินเข้าวัดใช่ไหมคะ ขอบางส่วน อันนี้ทำบุญเข้าวัดค่ะ ปลาร้าไม้ ทำไมอ่ะ
เอาเบอร์ตะกี้เนี่ย941
พี่น้ำวิเป็นเป้า
วิปเป็นแต่ว่าไอ้นี่ของพี่มันไม่รับ
อุ้ยยาฆ่าน้ำขาวหนูส่งได้ไหมยาฆ่าน้ำขาว
ไม่ใส่ขนมใส่ไส้ค่ะ
มียาดมด้วย ยาหอมเจดีตาเจดีห้าเจดี พี่น้ำซื้อพริกป่นดิแบ่งกันหนูว่าพริกป่น
โอ้พี่ฝนบ้านพี่มีเยอะอ่ะ
เหรอ
อืม
อันนี้เดี๋ยวคุยกัน
อันเนี้ย
ปลา
อันนี้หมึกฉาบ
หมึกฉาบอันนี้ปลา
ยาย ถ้าเอาวิปค่ะขนม เอาอะไรอีกล่ะ เฮ้ยเจ๊กินปลาหลดกินไหมปลาหลด
พี่น้ำทำให้หนูกินเนี่ย
6565
หอยดอง
มือใหม่หัดขาย มีดักแด้ด้วย นึกถึงอีเจเนาะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะแมจิโกงเหรอ่ะ
เอาใส่ถุงนี่แหละ
อันนี้อะไรนี่อะไรดักแด้
เออดักแด้
ลูกชิ้นทอด
อุ้ย ถ่ายรูปไหม ไม่สวยเลยมีแต่พี่ด้วย
ยิ้มค่ะสมินละยิ้มสมินละ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย แรงอย่างเดียว
<laughs>
อุ้ยสร้อยลายสวยจังเลย
สวยเนาะ
ใบยอได้แล้วเดี๋ยวจะ
มี นี่อะไรใบอะไร
ใบยอ
เอาไปทำอะไรใบยอ
ห่อหมก
อ๋อ
บ้าก็เอาไปตั้งเฉยๆนี่แหละบ้ายอ
อ๋อ <laughs> ใบยอ
มีพวงด้วย
มะเขือพวงปลูกเองเหรอคะ
โกหกเนาะปลูกเอง
นี่ถามทำไมเนี่ย <laughs>
30เลยเนาะ มี65 30มี
อันนี้ฟักทอง
เอาใบยอแล้วก็เอาลูกชิ้น
พี่น้ำเมื่อกี้ฝรั่งก็ลืมฟักยูฟักยู บรรยากาศรอบๆตลาดนัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ร้านเสื้อผ้า ร้านขายลูกชิ้น ไป เดี๋ยวเข้าไปด้านในนะคะ ไปฟังพระสวดกัน
บางคนติดแล้วเขาดังเลยนะ
เหรอ
เออหมายถึงว่าเราแชร์เขาดังเลยบางคนน่ารักไง แต่แล้วแต่คนคิดเนาะ อืม
ขนมเปี๊ยะจ้า เดี๋ยวหมดนะ อุ้ย6 ลูก 50 โครนถูกมาก ขนมตังเม
อันนี้ 75อันนี้270ค่ะ ทุเรียนมังคุด
มีมังคุดด้วย ทุเรียน เดี๋ยวก่อนนะ พี่น้ำอะไรอ่ะ
อันนี้จะนิ่มกว่าอันนี้ค่ะ ไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อยเห็นไหม อันนี้
นี่มาง้อเหรอ
หมดแล้วจ้า
ของดองมีของดองด้วยนุ่ม
หน่อย
ซื้อนั้นไปแล้วไงพี่เขา
มีของดองด้วย พี่น้ำอะไรอ่ะ
ปอเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ 180จ้า
180
75ค่ะ
จะไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นตลาดนัดอีกที่นึงนะคะตลาดนัดชื่อว่าตลาดนัดทีเจนะคะ อันนี้เจ้าของตลาดนัดนะคะนี่ค่ะเจ้าของแผง เจ๊ธัญญา ขายอะไรบ้างคะวันนี้เจ๊ กระเพาะปลาค่ะมีแล้วก็อาหารแห้งสำเร็จรูป ผักกรอบแล้วก็แคบหมู อันนี้3 ถุง 100แล้วก็น้ำพริกแม่พิมพ์ต้มน้ำพริกขาย50 โคนเหรอคะขายถูกแท้
หมดแล้วหมดเหลือแค่นี้ค่ะ
แล้วก็มีส้มตำด้วยนะคะ ด้านนี้มีลูกชิ้นปิ้งนะคะหมูย่างหมดแล้วเหรอ แล้วก็ลูกชิ้นถุงอันนั้นถุงละ180นะคะ ปกติขาย200นะคะวันนี้ไม่ขายค่ะ180ค่ะ
ว่าแล้วมันบ่มากินหอดมันเลยเนี่ย
ถ้าใครจะเอาไปขายก็ได้นะจ๊ะก็ยังขาย180เช่นเดิม
ปกติ
ใช่ก็ไปขายไปเพิ่มราคาเองนะคะ ยินดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะลูกค้าค่ะ อันนี้มีอีกร้านหนึ่งนะอันนี้ขายผักสดนะคะ มะเขือเปาะเปาะ อันนี้ผักบุ้งนะคะผักบุ้ง เขาหลังร้านเขาแหละเรา ใครจะเป็นลมเชิญด้านนี้นะคะยาหอมยาลมยาหม่อง สำหรับผู้สูงอายุ
แถวไหนยาลมยามองอ่ะ
นู่นไง นั่นไงมียาธาตุน้ำขาวด้วยนะคะ
เอ้ยมะเขือกิโลเท่าไหร่
อันนี้อะไรอ่ะดัชมิลไมโลแล้วก็โอวัลติน อันนี้หนังไก่ทอด อันนี้จิ้มแซ่บ
ไปหาที่อื่นก่อน ขายอะไร
ไหนช่วยนะเจดูดิ อ๋อขนมขนม ขนม
น้ำจิ้มเนื้อวัว
น้ำจิ้มอะไรอ่ะน้ำจิ้มเนื้อวัวน้ำจิ้มแจ่วปะน้องของน้องพร ด้านนี้มีมะเขือพวงด้วยนะคะ
ไหนอะ
นี่ไงมะเขือพวงนะข้างล่างน่ะ ใบมะกรูดก็มี บะเขียบน้อยหน่าจ้า
เออ อันนั้นเราว่าจะถามอยู่เนสเล่อ้นเนสวิต้า อันที่ original นั่นน่ะ
อันนี้น้ำพริกตาแดง
ยาแคปซูลสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร
นี่ปลาแห้ง อันนี้อะไรอ่ะยังไม่ได้เปิดกล่อง นี่ฮอทดอกค่ะนี่แช่แข็งนะคะสินค้าแช่แข็ง นี่ค่ะ ลูกชิ้น ไก่จ้อ นี่อะไรอ่ะ ปลาเค็ม จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ อันนี้มีสตอมีลิ้นฟ้าด้วยนะคะแล้วก็มีหน่อไม้นะ มีกระท้อนด้วยมีปลาวงปลาแห้ง แคบหมู อันนี้มีเงาะด้วยนะคะ
อ๋อทินบุตรมาจ่ายตรงนี้อ๋อทินบุตรแพ็คละ100
นี่
กิโลละ100
กระถินมะเขือคืน
ของหนู
ถั่วฝักยาวแล้วก็อะไรน่ะ
250จ้ะอันนี้ เดินเยอะๆจะได้ผอม
ผักหวานป่า
ไม่ใช่250 200อันนี้100นี่100
ไปทางนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่มันไกลนี่เดินขึ้นมาทางนี้
ไปเอามาเลยไป จ้ะ
ผลไม้ดองนะคะมะม่วงดอง นี่ค่ะ แล้วก็เส้นหมี่เขียวค่ะเส้นหมี่หยกสิเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆของตลาดนัดนะคะ คึกคักมากเลยค่ะอันนี้ตลาดนัดเป็นเจเจจัดร่วมกับเพื่อนนะคะคือมาช่วยเพื่อนเพิ่มความสนุกสนานค่ะ
ไม่รู้ใครเนี่ยชื่อแอนฝากคนชื่อต้อมมา ใครชื่อต้อมเนี่ย นี่ไงตรงเนี้ย
ใช่เนียนเหรอวะ